ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ดาวนี่เพื่อเสื้อที่หอมสดชื่นตลอดวัน ลด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมนี้
ที่ห้อง After You โรงแรมโคสิตฮิลล์ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นายสุธาวิชัยธนพัฒน์ ประธานหอการค้าจังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดการแถลงข่าว G โฟร์ Model ธุรกิจยุค New Normal ครั้งแรกที่เพชรบูรณ์ โดยมีผู้แทนจากบริษัท แกรนด์ โกลบอล อินโนเทค ร่วมในการแถลงข่าวและประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ที่สนใจเข้าร่วมในการรับฟังกว่า สี่สิบ คนสำหรับ G โฟร์ เป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่จะตอบโจทย์ในทุกๆความโดดเด่นของแต่ละคนที่ต้องการประสบความสำเร็จดำเนินการโดยบริษัท แกรนด์ โกลบอล อินโนเทค เป็นธุรกิจเครือข่ายบนแพลตฟอร์มที่เกิดจากการรวมข้อดีของแพลตฟอร์มสนับสนุนธุรกิจออนไลน์และการตลาดเครือข่ายรวมเป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้ผ่านการทำการตลาดบนระบบออนไลน์พร้อมระบบสนับสนุนอีคอมเมิร์ซและร้านค้าออนไลน์สมบูรณ์แบบภายใต้คอนเซปต์ G โฟร์ Model ที่ดึงกูรูแต่ละส่วนมารวมเป็นหนึ่งเดียวเริ่มตั้งแต่กลุ่มโรงงานผู้ผลิตสินค้าที่มีคุณวรเชษฐ์วงศ์รัตนชัยเป็น ซี อี โอ กลุ่มเครือข่ายที่มีคุณอัครวัฒน์รุจิโรจน์รัตนะเป็น ซี อี โอ กลุ่มช้อปปิ้งออนไลน์ที่มีคุณนิรุตคารมหวานเป็น ซี อี โอ รวมถึงกลุ่ม training ฝึกอบรมที่มีอาจารย์เอณัฐพลฤกษ์ผลเป็น ซี อี โอ และในส่วนของ G Entertainment มีคุณฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์เป็น ซี อี โอ โดยมีการตั้งเป้าหมายให้แกรนด์ โกลบอล อินโนเทคติดทำเนียบธุรกิจเครือข่ายแถวหน้าของประเทศไทยโดยการดำเนินธุรกิจผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า G โฟร์ Model ซึ่งเหมาะกับยุค New Normal ที่ใครๆต่างก็ต้องการมีช่องทางเพิ่มรายได้และสามารถทำงานได้โดยไม่มีข้อจำกัดทางนี้ดำเนินการภายใต้ใบอนุญาตและเอกสารรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบเป็นที่เรียบร้อยทั้งนี้มีโรงงานที่พร้อมเดินสายพานการผลิตไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมบำรุงร่างกายจากภายในหรือผลิตภัณฑ์ดูแลความงามภายนอกโดยในการแถลงข่าวครั้งนี้ถือเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในระดับภูมิภาคโดยเลือกพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์นำร่องเนื่องจากมีความพร้อมและศักยภาพซึ่งได้รับการสนับสนุนจากนายสุธาวิชัยธนพัฒน์ประธานหอการค้าจังหวัดเพชรบูรณ์ที่กล่าวว่านับเป็นโอกาสที่ดีที่ทางบริษัทแกรนด์โกลบอลอินโนเทคได้เล็งเห็นถึงศักยภาพพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่มีพืชผลทางการเกษตรที่สำคัญเช่นมะขามหวาน ขิง และพืชผลอื่นๆที่สามารถนำไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ ซึ่งสามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม ทำให้เกษตรกรหรือประชาชนได้รับประโยชน์ ทั้งในด้านการค้าขาย และในด้านการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดี จึงอยากเชิญชวนให้ชาวเพชรบูรณ์มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ G โฟร์ โดยในขณะนี้ทาง G โฟร์ ได้ร่วมผนึกกำลังกับทีมมังกรฟ้า โดยการนำของนายพรเทพเพชรรุ่งทอง ผู้ที่คร่ำวอดในวงการเครือข่าย ร่วมมือกันในการเปิดตลาดในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ และจะขยายผลไปสู่จังหวัดใกล้เคียงต่อไป
กาแฟมะขามหรือมีอ่าอะไรที่เกี่ยวกับเพชรบูรณ์อาจจะเป็นขิงผสมกับอ่าเช่น อะไรที่มันแปลกๆเป็นอินโนเวชันครับจะเป็นของบ้านเราอะครับนะครับ ซึ่งเรามีสมาชิกอยู่เป็นล้านคนนะครับ ถ้าเรามีส่วนร่วมสักสิบเปอร์เซ็นต์สักแสนคนเนี่ยช่วยขายของครับให้เราเนี่ยสามารถเดินได้ ตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสของเพชรบูรณ์โอกาสประเทศไทยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราครับนำข่าวตรงนี้แพร่กระจายออกไปว่าเราจะเอาจริงแล้วนะครับ เราปักธงกับ G โฟร์ นะครับ เพื่อช่วยขายสินค้าเพชรบูรณ์ของเราครับ ให้โด่งดังทั่วประเทศและทั่วโลกครับ เพราะฉะนั้นอยากให้พวกเรานำ ทีมงานนะครับนำคนที่เราคิดว่าสนใจทำธุรกิจแบบแนวใหม่ยุคนี้นะครับ ซึ่งที่นี่ผมศึกษาดูแล้วนะครับเขามีความตั้งใจนะครับ มีการทำงานแบบเป็นรูปธรรมนะครับ มีการเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วครับ เหลือแค่ชาวเพชรบูรณ์ครับที่จะร่วมมือกันสร้างเครือข่ายนะครับ สร้างโอกาสทำการเงินนะครับ สร้างอาชีพให้กับทุกคนที่สนใจนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าถ้าพวกเราเดินตามระบบทำตามแผน ทุกคนย่อมมีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกัน โดยเฉพาะธุรกิจที่เกิดขึ้นของเพชรบูรณ์ครับ ขอบคุณครับ
นายพรเทพเพชรรุ่งทองนะครับ ก็จริงๆ เป็นคนเพชรบูรณ์นี่แหละนะฮะก็เป็นโอกาสอันดีครับ แล้วก็มีความปลาบปลื้มใจมากเลยนะครับ ที่วันนี้ธุรกิจนะครับ แล้วก็บริษัทนะฮะแล้วก็ในนามของ G โฟร์ นะครับ ได้เข้ามาสู่จังหวัดเพชรบูรณ์ของเราแล้วนะฮะซึ่งผมมองว่าวันนี้ในธุรกิจแบบนี้และยุคที่มีโลกแบบนี้อยู่นะฮะผมมองว่าบริษัท G โฟร์ นะครับครบรถทุกอย่างเลยฮะไม่ว่าจะเป็นทางเรื่องของโรงงานเองนะฮะบอร์ดบริหารเองนะครับ แล้วก็ทางผู้นำเองด้วยเหมือนกันนะฮะผมอยากให้ทุกๆท่านนะครับ เปิดใจครับ มีกระเป๋าตังค์เพิ่มอีกสักใบหนึ่งฮะไหนๆบางครอบครัวก็มีลูกเกิน สองถึงสาม คนแล้วเนาะวันนี้จะแปลกไหมครับที่มีกระเป๋าตังค์เพิ่มอีกสักใบหนึ่งนะฮะแล้ววันนี้ครับระบบขับเคลื่อนเนี่ยเต็มรูปแบบแล้วนะฮะก็อยากให้ทุกๆท่านนะครับ เปิดใจแล้วก็เข้ารวมกับทีม G โฟร์ เพชรบูรณ์ด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
ท่านครับสำหรับระบบที่เรากำลังอธิบายให้ทุกท่านฟังเนี่ยที่เรามั่นใจมากว่าจะกลายเป็นธุรกิจใหม่ยุค New Normal นะครับคือธุรกิจของเรานั้นได้ทำการศึกษาไปแล้วครับว่ายุคนี้สมัยนี้ยังไงทุกอย่างต้องปรับเปลี่ยนเพราะฉะนั้นรูปแบบของการดำเนินธุรกิจก็ต้องปรับเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะครับ สิ่งที่เราได้ศึกษามาก็คือว่าในการทำธุรกิจและการเปิดสินค้าสิ่งหนึ่งสิ่งใดออกมาเนี่ยนะครับองค์ประกอบต่างๆในการทำตลาดไม่ครบ เพราะฉะนั้นการที่เราเคลื่อนสินค้าออกไปมันจึงมีข้อสะดุดเราผลิตได้แต่เราจำหน่ายไม่ได้นะครับสาเหตุที่เราจำหน่ายไม่ได้เพราะเราไม่มีฐานลูกค้า สาเหตุที่เราไม่มีฐานลูกค้าเพราะไม่มีการตลาดมืออาชีพนะฮะเพราะฉะนั้นทางบริษัทของเราเนี่ยได้เซตระบบที่ชื่อว่า G สี่ ขึ้นมา G สี่ เป็นองค์ประกอบของอะไรบ้างเหมือนเมื่อสักครู่นี้ครับอันแรกคือ G สี่ ของเราเป็นบริษัทที่มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง เราจึงสามารถที่จะทำการศึกษาวิจัยค้นคว้าในส่วนของวัตถุดิบและ ingredient ต่างๆ ที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะในพื้นถิ่นอย่างเช่นเพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์ถ้ามีจุดขายตรงไหนนะครับที่เป็นสินค้าพื้นถิ่นเราจะนำตรงนี้ไปพัฒนาวิจัย และสามารถที่จะมาผลิตที่โรงงานของเราได้ และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของจังหวัดนะครับ คราวนี้ในส่วนที่สองนะครับเมื่อผลิตออกมาส่วนใหญ่บางครั้งเราผลิตออกมาแล้วไม่มีตลาดรองรับเราจึงไปต่อไม่ได้ เราทางบริษัทของเราเนี่ยครับภายใต้แพลตฟอร์ม G สี่ จึงเปิด แนวทางการทำตลาดถึง สอง ด้านที่เข้าถึงทุกคนนะครับ ก็คืออันที่หนึ่งคือ Grand Global คือ จี จี Grand Global เป็นการตลาดแบบ network นะครับ ใครก็ตามที่ต้องการสร้างเครือข่ายขยายผล และมีโอกาสที่จะเติบโตไปเป็นเจ้าของแบรนด์เอง สามารถเข้าที่ Grand Global ได้ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งครับที่หลาย ๆ คนนั้นบางครั้งมาซื้อสินค้ากับในระบบ network อาจจะไม่สบายใจ แต่สบายใจมากกว่าที่จะเดินเข้าไปในร้านค้าที่เป็น dealer เราก็มีในส่วนของ Grand Shopping นะครับเป็นซิงเกิลที่จะมีสินค้าอีกลายหนึ่งนะครับลายผลิตที่ผลิตตรงจากโรงงานเราเพื่อรองรับผู้บริโภคจำนวนมากที่เป็น mass ทั่วไปในพื้นที่ทุกๆ จังหวัดนะครับ ทั้ง สอง จุดนะครับในว่าการตลาดของ Grand Global และ Grand Shopping นั้น ยังมีในส่วนของ Grand Entertainment นะฮะที่ทุกท่านได้ทราบเมื่อสักครู่นี้คือ เรามีสื่อนะครับที่เป็นบริษัทของเราเองด้วย สื่อที่เราทำนั้นเป็นสื่อที่ตอบโจทย์ในยุคนี้ครับ ก็คือสื่อโซเชียลมีเดีย YouTube นะครับรวมไปถึงในส่วนของรายการทีวีนะครับรวมไปถึงดิจิทัลทีวีที่เรากำลังจะพัฒนาต่อไป ในส่วนของ G Entertainment หรือ Grand Entertainment นั้นจะทำหน้าที่ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์สินค้าของทุกท่านที่อยู่ในระบบของเรานะครับ ไปยังผู้บริโภค และผู้บริโภคเมื่อเข้าถึงสินค้าเหล่านี้จำนวนมากก็จะเกิดยอดซื้อจำนวนมาก เมื่อเกิดยอดซื้อจำนวนมากก็จะกลับไปที่โรงงานผลิตของเราที่จะผลิตกลับมาใหม่ มันจึงครบวงจรทั้งสี่ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำก็คือถ้ามองในส่วนของ supply chain นะครับก็คือว่าเรามีในส่วนของโรงงานผลิต และก็สถาบันวิจัยของเราเอง เมื่อเราได้วิจัยเสร็จแล้วผลิตออกมาแล้ว เราก็ส่งมายังตลาดที่ทำการตลาดนั่นก็คือ Grand Global ที่เป็น network แล้วก็ Grand Shopping ที่เป็นในส่วนของซิงเกิลนะครับรวมไปถึงในรายการทีวีด้วยก็คือเราจะมี Get Shopping ด้วยนะครับที่เป็นเหมือนกับรายการทีวีที่ขายสินค้าช่วยกับทุกท่าน ตรงนี้จะเป็นโซนของการทำตลาด และเรายังมีในส่วนของ dealer ต่างๆนะครับที่จะอยู่ประจำจังหวัดเพื่อเป็นจุดในการกระจายสินค้าของพวกเราทุกคนนะครับ แล้วก็ส่งไปยังผู้บริโภคที่มีโอกาสทั้งเป็นผู้บริโภครับสินค้าคุณภาพ และยังสามารถทำธุรกิจสร้างรายได้กับแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ของ G สี่ เราด้วย เพราะฉะนั้นครับ G โฟร์ ก็คือภาพรวมของธุรกิจที่ถูกนำมารวมเป็นแพลตฟอร์มใหญ่อยู่ในองค์กรเดียวกัน ที่ชื่อว่า G โฟร์ เราเรียกธุรกิจใหญ่ของเราว่า Mega Marketing นะครับ และที่สำคัญที่สุดเรามาเปิดอยู่ที่จังหวัดเพชรเพชรบูรณ์นะครับ เป็นจังหวัดแรกเต็มระบบ และมีการแถลงข่าวที่เป็นทางการ เราก็ได้ทำการปรึกษากับทุกท่านนะฮะที่นั่งอยู่ตรงนี้ว่า ตรงนี้จะกลายเป็นโมเดลแรกของภูมิภาคนี้ และเราจะดำเนินต่อไปยังจังหวัดอื่นๆ นั่นก็คือรูปแบบคล้ายๆกันครับ มีการแถลงข่าว และก็สร้างทุกๆจังหวัดต่อไปในรูปนี้ทำไมเราสามารถที่จะสร้างการแถลงข่าวที่เป็นทางการแบบนี้ได้ เพราะบริษัทของเราถูกต้องตามกฎหมายครับ และเราต้องการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของธุรกิจ และสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับนักธุรกิจทุกคน ที่จะยืนอย่างสง่างามในโลกธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมาย และสำเร็จได้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงมารวมกันที่นี่ แล้วก็อยากเรียนฝากไปยัง พี่พี่ๆนักข่าวนะฮะทุกท่านช่วยกันแจ้งข่าวออกไปยังพี่น้องเราทุกคนให้ทราบว่าธุรกิจดีๆยุค New Normal มาถึงพื้นที่เราแล้ว และโอกาสที่ดีที่สุดคือที่นี่เป็นจุดแรกของภูมิภาคนี้ครับ ขอบคุณครับ